โอ้หมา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 โอ้ โอ้นานนานนานไม่ได้กลัวหมาเลยนะคะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหมาเด้อไม่ได้กลัวเด้อ
สวัสดีครับพบกับเราช่องพังยาย่าพลายน้ำโชคนะครับ
มีเด็กอยากไปตัดหญ้าด้วยนะคะวันนี้งอแงไม่ให้พ่อไปตัดหญ้านะคะ นู่นนำโชคก็ร้องเสียงดังเลยนะคะ อยากไปด้วยนะคะน้องนำโชค
อ่อนพอแต่เช้าเลยนะครับ
ไม่รู้เป็นไรวันนี้ไม่ยอมให้พ่อไปตัดหญ้า
เดี๋ยวพ่อจะไปตัดหญ้ากันนะลูกนะ ตัดหญ้าไม่ให้กินกันนะ
ไปเข้าไปเลยเข้าไปข้างบนเลย
เข้าไปเลย เข้าไป เข้าไปทางนู้นลูก ไปลูก
นานเห็นไหมเห็นไหม ห่วงพ่อนะคะไม่ยอมให้พ่อไป
กอดพ่อไว้อย่างเดียวเลยนะครับ จะไปตัดหญ้าก่อนไปแล้วแม่เดี๋ยวพ่อจะวิ่งไปก่อนนะ เดี๋ยวพ่อจะวิ่งไปก่อนนะ
วันนี้พ่อจะเดินไปตัดหญ้านะคะเพราะว่าไม่มีรถ
ไปเร็ว ไปก่อนนะ
เด็กๆก็จะอยากไปด้วยนะคะ
โย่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  จะไปช่วยตัดหญ้าเลยเด้อยายาฮะ ไปตัดหญ้าที่ไหน
ไปตัดหญ้าไม่ได้หรอลูก มันไกลวันนี้แม่ไม่มีรถด้วยเดินไปนะลูกวันนี้ ดูนะคะพ่อไปลูกก็จะไปด้วย ไม่ยอมนะคะอยากจะไปด้วยนะคะวันนี้มีเด็กงอแงนะคะ สงสัยวันนี้ไม่ได้ไปตัดหญ้านะคะวันนี้
วิ่งตามตลอดเลยนะครับ ไปก่อน
นู่น พ่อไปไหนก็จะไปด้วย
วิ่งกับพ่อควานไปเลยนะครับ
พ่อไปส่งลูกกลับบ้านไป
เลย ยามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่นะคะ ไม่ยอมให้พ่อไปทำงานนะคะ วันนี้จะได้ย่ากินไหมย่าวันนี้ฮะย่าหนูจะได้กินไหม
น้องไปก็ไปไหน
ดูนะคะนำโชคก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะร้องตามพี่นะคะ นู่นนำโชคร้อง
หาน้องนะ
อู้มแล้วนะคะ
หาน้อง หาน้อง
พ่อไปตัดหญ้าไปพ่อ จะกลับบ้านหรือจะให้ไปตัดหญ้านั่น
กลับบ้านไปตัดหญ้าย่า ไอ้ย่า
เออพ่อจะไปตัดหญ้าแล้วเด้อมันสายแล้วเด้อ
วิ่งก่อนแม่วิ่งก่อน
นั่นวิ่งเข้าบ้านเขาวิ่งเข้าบ้านเขานั่น
ไปแล้วเดี๋ยวเขาบอกคนอื่นกันแล้วไง
โอ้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  นี่นะคะ
เดี๋ยวพ่อจะไปตัดหญ้าให้กินก่อนนะ
ป้าพ่อไปตัดหญ้าไปจะเดินกลับหรือจะเดินไปไหน
เดี๋ยวพ่อจะไปก่อนนะ พ่อจะรีบไปตัดหญ้าก่อนนะไม่ให้ไปให้
โน่นนั้นไม่ให้ไปห่วงพ่อแรงนะคะเอาทีนี้จะห่วงแม่ควานด้วยเอ้า
ไปฝั่งนี้ดีกว่า ไปฝั่งนี้ดีกว่าย่า ไปฝั่งนี้ดีกว่าย่า
นี่นะ ป้าพ่อเดินไปปะ ย่าเดินกลับบ้านเลย นี่นะคะ
ย่ากลับบ้านเลยอ่ะ
กลับบ้านเลย
ไปหาน้องเลย
นี่นะคะไปหาน้องเลย ไม่ยอมไปนะคะ
ไปหาน้องเลยไปหาน้องเลย ไปหาน้องเลย
ป้าพ่อป้าสายแล้วป้า
อย่าถอยเลยถอยถอยถอย
โอ้หมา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 โอ้ โอ้นานนานนานไม่ได้กลัวหมาเลยนะคะ เออเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหมาเด้อไม่ได้กลัวเด้อ <laughs> นี่นะคะ หมาก็ไม่กลัวนะคะไล่อย่างเดียว
อย่าอะไรเลยนะครับ
พ่อจะไปทำงานจะให้พ่อไปนี่
ก็จะไปตัดหญ้ากับน้องยะ
นู่น นำโชคก็ร้องหา
จะไปตัดหญ้ากับน้องยะ
เราดื้อจังเลยอ่ะไม่ยอมให้พ่อไปทำงาน
ดูว่าขวางทางพลอยเลยนะครับ
โอ้
ไปก่อน ไม่ยอมไปเลย ขวางไว้อย่างเดียวเลยครับ
ไม่ยอมให้พ่อไปทำงานไม่ยอมให้พ่อไปตัดหญ้าเลยนะเรา
ไปก่อนนะเยอะ ไปก่อนนะเยอะ
ห่วงพ่อน่ะ
ไปแล้วนะเยอะ ไปแล้ว ไปตัดหญ้าก่อนนะ
โอ้นั่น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 ไปทำตาทำไมนั่น เออ เกลี้ยวกลาดเกลี้ยวกลาด
ไม่ยอมให้ไปเลยนะ
ไม่ยอมนะคะไม่ยอมนะคะ
โอ้โหดูนะครับ
นี่นะคะนี่ตาเขามีแตงกวาให้ด้วย สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ แน่ เสียงก่อน นี่
ดังหน่อย
เช้าๆยาย่าได้กินแตงกวาแล้วนะครับ
นี่นะคะหนีตามพ่อไปตัดหญ้าก็ได้กินแตงกวานะคะ
เร็ว เสียง แมว สวยๆหน่อย แมวเสียงด้วย
มันอยู่ที่ปากเสียงไม่ได้
ภาษากินแล้วไม่ค่อยมีเสียง
อาปาก
เอาบาร์
อาปากน้ำมิงไว้ข้างในไหม
จับตะลุเลยเด่นเนี่ยทนาย
กินเสร็จจะหนีเลยอ่ะวันนี้ค่ะเสียง
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนยาย่าขอบคุณค่ะทำไงยาย่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไป
ส่งความไปตัดหญ้าก่อนนะยาย่า
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อพ่อไปแล้วเด้อหนูไปแล้วเด้อ นานนานนาน นานนานห่วงกินห่วงกินเอ้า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 ห่วงกิน ไม่ไปนะคะโอ้
ผมกินแล้วนะครับ
ไปพ่อไปส่งลูกกลับบ้านไปจะไปตัดหญ้าแล้วแหละ
ส่งกลับบ้านคืนนะ
โอ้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 นั่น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 
กินด้วยก่อนนะ
จะไปไหมนั่นมีกล้วยอีกแล้ว
ย่า
มีกล้วยอีกแล้วโอ้
ย่ากินแบบนี้เลยลูกช่วงนี้ช่วงตกงานกินกล้วยน้องๆหน่อยดำๆหน่อยลูก
เออ
เอากินนี่ด้วยช่วงตกงานกินอย่างนี้นะลูกเอ้ย มึงอย่าเตลิดนะ กินไปเพื่อความอยู่รอด
นู่นนำโชคลองหาแล้วยาย่า
กินแล้ว
นี่นะ
กินไปลูกเพื่อความอยู่รอดโอเคไป
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกันนะ
ต้นทุน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะด้วย
มาเร็วส่งไปอยู่กับน้องเลยเด้อ มาเร็ว
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อนานนานนานไม่ยอมไปหรอกพ่อนั่น
กลับมาเด้อมาเด้อกันจะกลับไปหาน้องเด้อ ส่งไปอยู่บ้านเพื่อนเด้อ
ไปกลับบ้านคืนเลย พ่อจะไปตัดหญ้าแล้วลูก นำโชคร้องหาใหญ่แล้วนะคะ โอ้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 เดินเดินดีๆเดินดีๆมีรถมาข้างหน้านั่นน่ะ <laughs> ไปไปวิ่งวิ่งกลับบ้าน
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมกลับ
โดนข้อความนะครับ ข้อความที่เขาก็วิ่งครับ
อ่ะนิ่ง <laughs> เออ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  อย่าเข้าบ้านผู้ใหญ่เด้ออย่าเข้าบ้านผู้ใหญ่เด้อ
ไม่ได้นะได้นะ
เด้อเดี๋ยวผู้ใหญ่จับเข้าคุกเด้อ
เขาวิ่งดักทางแล้ว น้องเลยน้องเลย
ไปหาน้องเลยไป
แม่ไปดูเขาวิ่งไปหาน้องกันนะแม่ ไปหาน้องแล้วนะ
ไปหาน้องโอ้ โอ้วิ่งไปหาน้องใหญ่เลยโอ้น่า โอ้ย แล้วเราจะทิ้งน้องไป
คิดถึงกันแรงนะลูก
ตัด เนี่ยจะทิ้งน้องไปตัดหญ้ากับพ่อ แล้วพอน้องร้องก็คิดถึงน้อง
ไม่ได้ยาย่าต้องมาอยู่เป็นเพื่อนน้องลูก
ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนน้อง
น้องมองหาพี่ยาย่าใหญ่เลยเนี่ย
เห็นไหมน้องคิดถึงอ่ะ
เนาะ
โอ้อย่าทิ้งน้องไปนะคราวหลังอ่ะ นี่นะคะ ติดพ่ององแงใหญ่เลยนะคะวันนี้ ยังไงก็จะไปให้ได้ยังไงก็จะไปให้ได้
วิ่ง วิ่งดักหน้าดักหลังพ่อควานนะครับ อย่าเอ้ย วิ่งดักหน้าดักหลังพ่อควานนะครับโอ้ ไม่ยอมพ่อควานไปนะครับเอาตัวขวางพ่อควานไว้กลางถนนเลยนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังยาย่าพลายงำโชคด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ